อันต่อไปเป็น Ommo สีเทียนปลอดสารพิษค่ะ อันนี้ขายดี เพราะว่ามันแบบ
จะเป็นแบบน
มันี้สวยเก๋นี่ไง
แล้วเขาก็จะเหมือนพิมพ์ลายด้วย
แพ็กเกจจิ้งมันก็แบบงามเห็นไหมคะ มันจะมีสองขนาดก็คือเป็นสีแบบอันนี้เนาะหกสี
ค่ะ
อันนี้สิบสองสีค่ะ
ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็แต่แต่สีอะค่ะ เขาก็จะพิมพ์ลายเข้าไปข้างในนะคะ เป็นลายนูนแบบนี้ เพื่อให้น้องจับถนัดนะคะ แล้วก็จะได้เปรียบเทียบว่าสีส้มเนี่ยเป็นส้มนะ สีเขียวเป็นใบไม้ประมาณนี้ค่ะ
ทำไมมีรอยสีเต็มไปหมดเลยคะ
<laughs> อ๋อ อันนี้เด็กอ่าลูกค้ามาเล่นที่หน้าร้าน
อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะก็ในกล่องก็จะมีแบบนี้เป็นแพ็กเกจเวลาเก็บสีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีเป็นสมุดให้นี่
อันนี้คือตัวทดลองนะคะ
ตัวทดลองน้องมาเล่น
ใช
<laughs> น้องมาระบายที่หน้าร้านนะคะ
่
เนี่ยค่ะ
อืม เอ็นดู
ค่ะ เอ็นดูน่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ซื้อเป็นของขวัญก็น่ารักมากเลยนะ จะคริสต์มาสแล้วมา
ค่ะ
จัดไปค่ะคุณแม่
ค่ะ
น้องมีเพื่อนกี่คน
แล้วก็จับฉลากได้ด้วยนะคะที่มาซื้อบ่อยๆ
ใช่
จะปีใหม่เราด้วย
เออ ใครได้ ใครได้ก็จะดีใจนะ พี่ได้ก็จะดีใจมาก แม้พี่จะแก่แล้วก็ตาม เออ มันเก๋ออกเนี่ยระบายสีเด็กเขาชอบนะคะ
น่ารัก ค่ะ
แล้วก็ได้เสริมสร้างจินตนาการเนาะ อืม โอเค
เลือกได้เลย โอเคค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนาะ มีสมุดอยู่ข้างใน แล้วก็เหมาะกับน้องอายุหนึ่งปี ก็จับแบบกริปเหมือนกันใช้อุ้งมือจับนะคะ
ค่ะ